สวัสดีค่ะ แล้วก็จะมาดูความหมายไพ่ Natural Whisper นะคะ โดยแองเจล่ากับโจเซฟนะคะ ก็จะเป็นภาพแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ส่วนด้านหน้านะคะ ก็จะมี เขาเรียกว่า เป็นภาพวาดที่สวยงามมากเลยนะคะ มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละใบก็จะมีตัวภาษาอังกฤษอยู่ด้านล่าง แล้วก็มีตัวเลขนะคะ จะให้เราจดจำได้ง่ายเวลาเราอ่านไพ่นะคะ เห็นไหมคะว่าสวยงามมาก ดูก็จะชัดนะคะ เห็นไหมคะ ไฟอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ แต่ว่าไพ่แต่ละใบนี่ มีเขาเรียกว่าอะไร ความหมายที่ชัดเจนอยู่เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ ก็เราก็ไปหาความหมายใน Dictionary หรือว่า Google ได้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีตัวเลขให้อ่านความหมายตามนั้น แป๊บเดียวก็จำได้ค่ะ ไพ่หนึ่งกล่องก็จะมีอยู่ ห้าสิบ ใบนะคะ แต่ถ้าเป็นยิปซีนี่เขาก็จะมีอยู่ เจ็ดสิบแปด ใบค่ะ แต่ตอนนี้มี ห้าสิบ ใบนะคะ ค่ะ มีเยอะแยะหลายภาพมาก เดี๋ยวก็จะให้ดูทีละใบละกันค่ะ อันนี้นะคะ ค่ะ ความหมายของเขาก็จะมีอยู่ข้างล่างนะคะ เราก็ไปตีความเอา ไปดู เขาเรียกว่าไปดูศัพท์ ไปดู dictionary แต่ละใบก็จะภาพ ภาพวาดเขาก็จะสวยงามค่ะ มีเยอะนะคะ อาจจะจำไม่ได้ แล้วก็แต่เราดูดูภาพโดยรวมก็ได้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็รู้สึกว่า เราจะมารักตัวเองนะคะ Let love be your beacon นะคะ ใครอยากจะหาซื้อไพ่แบบนี้มาดูคะ ก็จำให้ได้ค่ะ ความหมายของเขาก็จะลึกซึ้งเป็นความรู้สึกภายในของเราเองค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าจะดูให้คนอื่น เราก็จะเห็นนะคะว่าแต่ละไพ่มันก็จะมีความ เขาเรียกว่ามีความ smooth ในการอ่านไม่เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ จบคลิปนี้แล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองใช้การ์ดตัวนี้ดูก็หาซื้อได้นะคะ ใน Lazada ก็โอเคค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ค่ะ งั้นเดี๋ยว อี พี หน้าถ้ามีการ์ดตัวไหนน่าสนใจจะมารีวิวให้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ